ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
หยุดก่อน มีอ่างน้ำวนอยู่ข้างหน้า
อ่างน้ำมนต์เหรอ ทำไมมันถึงได้มีสีเหลืองล่ะ
หากมีน้ำวนปรากฏขึ้นในพื้นที่ทะเลบางแห่ง ชนเผ่าหลักทั้งหมดจะหาวิธีย้อมน้ำทะเลตรงนั้นเพื่อเป็นการเตือน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจะมีน้ำวนอยู่ข้างหน้า
โอ้ งั้นข้าจะไปดูรอบๆ
เดี๋ยวสิ ลั่วเฉิง เจ้าสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติกับเจ้าบ้างไหม
เจ้าหมายความว่ายังไง
ข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้เข้าสู่เมืองมังกรแล้ว อาจเป็นเพราะท่านป้าหลาน หลังจากเข้าสู่เมืองมังกรแล้ว เจ้ารู้สึกอะไรบ้างไหม หรือเจ้าต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ แม้ว่าจะมีการแข่งขันเล็กๆน้อยๆก็ตาม
ใช่แล้ว นับตั้งแต่ที่ข้าเข้าสู่เมืองมังกร ข้าหุนหันพลันแล่นนิดหน่อยในการทำสิ่งต่างๆ มีเหตุผลอื่นนอกจากหวังเสี่ยวกับเจ้าห้ามงั้นเหรอ
เจ้าอาจได้รับอิทธิพลจากเมืองมังกร เมืองมังกรเป็นพิษร้ายแรง ดึงดูดผู้คนจากสวรรค์ทั้ง9และ10รัฐให้เข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง เกณฑ์ในการเข้าเมืองนั้นไม่สูงนัก แต่ผู้ที่สามารถโดดเด่นในเมืองมังกร สามารถกลายเป็นผู้พิทักษ์สูงสุดได้ ในหมู่พวกเขา บางคนที่มีความสามารถระดับปานกลาง กลับมีพลังมากกว่าอัจฉริยะจากภูเขาไทอี้
ดังนั้น ตั้งแต่วินาทีที่ข้าถูกพามาที่นี่ข้าก็ถูกปฏิบัติเหมือนกับเป็นปรสิตและถูกโยนเข้าไปในเมืองมังกรงั้นสินะ
ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเจ้า และพวกเขาไม่เต็มใจที่จะให้เจ้าตาย ข้าเดาว่าพวกเขาได้พบคนที่จะช่วยเหลือเจ้าอย่างลับๆ
เจ้าต้องการลับคมข้างั้นเหรอ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าจะไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน ในการเลือกพระราชวังสวรรค์สูงสุด ไม่ต้องพูดถึงข้าที่จะช่วยเจ้าเลย
ดูเหมือนว่าเมืองมังกรแห่งนี้จะมีผลกระทบต่อข้าจริงๆ หลิงซวงจริงใจมากแต่ตอนนี้ข้ากลับรู้สึกเย็นชานิดหน่อยต่อนาง และข้าไม่ควรเป็นแบบนี้ เข้าใจแล้วโทษที เมื่อกี้ข้ารู้สึกเย็นชากับเจ้านิดหน่อย ข้าเกือบจะทำให้เจ้าผิดหวังซะแล้วสิ
ไม่เป็นไร ข้าดีใจที่เจ้าไม่โกรธ และก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกัน
เฮ้ย พวกเจ้ารอสักครู่
หืม มันคือเผ่าหูหนู และเขาคงจะไม่มาหาเราโดยไร้เหตุผล
แค่ได้ยินมาว่ามีมนุษย์ที่สามารถทำลายน้ำมนต์ได้ เมื่อเห็นเจ้าไม่ตื่นตระหนกเลย เมื่อเจ้าหยุดอยู่ข้างอ่างน้ำวน ข้าก็เดาได้ว่ามันเป็นหนึ่งในเจ้าใช่ไหม
อย่างที่คิด เผ่าหนูหูแพร่กระจายข่าวได้เร็วจริงๆ
ก็อย่างที่เจ้าเห็นข้าติดอยู่ในอ่างน้ำมนต์นี้ หากเจ้าสามารถช่วยข้าได้ข้าจะจ่าย15 ล้านคริสตัลศักดิ์สิทธิ์พร้อมกุญแจลับสู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
มากขนาดนั้นเชียว แม้แต่บนภูเขาไทอี้ นั่นไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยเลย หนูหูตัวนี้ต้องมีสถานะสูงส่งในเผ่าแน่ๆ
ท่านตาทิ้งเงินไว้ให้ข้าเป็นจำนวนมาก ดังนั้นข้าจะไม่ใช้มันจนกว่าจะถึงช่วงเวลาสำคัญ ทุกวันนี้การนำสิทธิ์ของสถาบันไปปักธงด้วยตัวเอง ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากด้วย ใช่ นั่นข้าเอง แล้วเราจะเอายังไง แล้วกุญแจอีกฝั่งหนึ่งที่เจ้าพูดถึงคืออะไร
มันคือเจ้านี่เอง กุญแจอีกฝั่งหนึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดวิหารในอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีสมบัติฝั่งอื่นที่หายาก กุญแจมีราคาสูงกว่า10 ล้านในตลาด ขึ้นอยู่กับความหายากของกุญแจสำหรับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เจ้าสามารถเลือกสถานที่ได้ แล้วเราจะจัดส่งไปให้
ตอนนี้มันกลายเป็นของกล้วยๆสำหรับข้าที่จะคลี่คลายน้ำวน และรางวัลก็ค่อนข้างดี ตกลง ส่งคริสตัลศักดิ์สิทธิ์15 ล้านก้อนไปยังภูเขาไท่อี้ แล้วข้าจะช่วยเจ้าหลังจากได้รับมันแล้ว
จ่ายคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าก่อนเลือกเราเพิ่งจะพบกัน เหตุใดข้าจะต้องเชื่อ ว่าเจ้าสามารถทำลายน้ำวนได้กันเล่า
ถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ช่างเถอะ ลาละ
เดี๋ยวรอการ3 วัน ภายใน3 วันข้าจะรวบรวมคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด และส่งพวกมันไปยังภูเขาไทอี้
เนื่องจากเราต้องรอให้เขารวบรวมคริสตัลศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กันที่นี่ก่อนเถอะ ข้าต้องรบกวนเจ้าที่ภูเขาไท่อี้ด้วย
ไม่ต้องกังวลตราบใดที่เขาส่งคริสตัลศักดิ์สิทธิ์มาจริงๆ ข้าจะจัดส่งมาให้เจ้าโดยเร็วที่สุด
ไว้พบกัน
เยี่ยมไปเลย ความสัมพันธ์ของเรากลับมาเป็นปกติแล้ว ข้าหวังว่าจะได้พบกับเขาในเมืองมังกรเร็วๆนี้นะ
รุ่งอรุณนอกเมืองมังกร
ข้าเข้าใจ60ส่วนแล้ว
เหลือเชื่อ หลังจากดื่มด่ำกับความหมายที่แท้จริงเพียงคืนเดียว ข้าก็ตระหนักถึงความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์ได้ถึง70ส่วน
ภายในคืนเดียว เขาได้ข้ามเส้นส่วนที่4ไปแล้ว เขามีค่าควรที่เป็นคนที่กล้าตั้งธงเป็นของตัวเองจริงๆ
ชมเกินไปแล้ว ขอขอบคุณความช่วยเหลือของธงมาสเตอร์หยิน ทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างมาก
ด้วยความยินดี ท่านยังไม่เคยไปที่เมืองมังกรใช่ไหม ข้าจะพาท่านเข้าไปดูเอง
แต่ว่ามีเพียงธงมาสเตอร์เท่านั้นที่สามารถเข้าเมืองได้ แล้วกลุ่มของข้าล่ะ
ปล่อยให้พวกเขาอยู่กับศิษย์ของข้า ธงมาสเตอร์คนอื่นๆ จะไม่ทำอะไร
ใช่แล้ว เป้าหมายของพวกเขาก็คือข้า ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่ยากสำหรับพวกสาวกเหล่านี้ ข้าจะตามท่านเข้าไปในเมือง เมืองมังกร นี่เป็นดาบที่เป็นสมบัติของลัทธิเต๋าซวนซุนระดับ2อย่าพลาดถ้าเจ้าผ่านเชียวล่ะ ของเหลวให้จิตวิญญาณดาบ1 ขวด 20,000 คริสตัลศักดิ์สิทธิ์ เจ้าต้องการสักขวดไหม ธงมาสเตอร์ไม่ใช่ปรมาจารย์หรือครอบครัวของลูกน้องของเขา แต่ทำไมเขาจึงควรจ่ายเงินจำนวนมากให้กับลูกน้องของเขาด้วยล่ะ
โดยปกติแล้วจะมีประโยชน์มากมาย ตราบใดที่จำนวนคนที่อยู่ภายใต้ธงของท่านมีถึง10,000 คน ท่านสามารถได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็น League Master ได้ มีเพียง League Master เท่านั้น ที่สามารถมีส่วนร่วมในการประเมินผู้พิทักษ์สูงสุด นอกจากนี้เพื่อให้เราสนับสนุนคนรุ่นใหม่ พระราชวังสวรรค์สูงสุดจะมอบเงินอุดหนุนบางส่วนเป็นรายเดือน
เข้าใจแล้ว เฮ้ มีคนจำนวนมากมารวมตัวกันอยู่ข้างหน้าเรา พวกเขากำลังทำอะไรกัน ย่า
ชายคนนั้นกำลังทดสอบเมกะตันศักดิ์สิทธิ์ของเขาน่ะ มันเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์6ทางเชื่อม และทักษะดาบนั้นดี แต่สมบัติจากอีกฝั่งหนึ่งของเขานั้นแย่มาก มันเป็นเพียงหินสีครามสวรรค์ธรรมดา
เมกะตันศักดิ์สิทธิ์คืออะไรงั้นเหรอ
เมกะตันศักดิ์สิทธิ์เป็นหน่วยของความแข็งแกร่งที่แสดงถึงพลังที่รวมกันของตัวเอง และสมบัติอีกฝั่งหนึ่งของพวกเขา เมื่อทำการโจมตีเต็มกำลัง ตอนนี้ชายคนนั้นมี2เมกะตันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ข้าจะแสดงวิธีทดสอบเมกะตันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ดูให้ดีๆล่ะ ย่า
เจ้าของธงหญิงคนนี้มีพลังตั้ง11เมกะตันศักดิ์สิทธิ์แน่ และสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของนางก็ดูเหมือนจะเป็นประเภทเสริม ไม่ใช่ประเภทที่รับการปรับปรุง ไม่งั้นอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้
พลังของสมบัติอีกฝั่งหนึ่งของข้าไม่ได้โดดเด่นนัก มันแทบจะไม่สามารถไปถึงจำนวนนี้ได้ ท่านอยากจะลองดูไหมล่ะ ว่าพลังของท่านสามารถเข้าถึงได้ไกลแค่ไหน
ข้าเหรอ แต่ข้ายังไม่ก้าวเข้าไปในอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
มันไม่สำคัญหรอก ในความเป็นจริง พลังของเมกะตันศักดิ์สิทธิ์นั้นวัดได้จากหินสีครามสวรรค์ที่พบได้มากที่สุดในอีกฝั่งหนึ่ง พลังที่ปลดปล่อยออกมาจากชิ้นส่วนธรรมดาของหินสีครามสวรรค์นั้น ก็เป็นเมกะตันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ท่านยังสามารถทดสอบช่องว่างระหว่างตัวท่านเอง และอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วย
ตกลง ข้าจะลองดู เนื่องจากข้าไม่มีสมบัติของอีกฝั่งหนึ่ง ข้าจะลองใช้พลังของพลังงานเต๋าที่ผสานกันดู
นี่คือพลังการประสานพลังงานเต่างั้นเหรอ เท่าไหร่กัน หลายสิบ ไม่ ข้ากลัวว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์จะมีนับพัน
นั่นคือพลังแบบไหนกัน ดูเหมือนจะไม่ใช่ความหมายแท้จริงแห่งเต๋านะ แล้วมันยังไม่อยู่บนอีกฝั่งหนึ่งด้วย ยังมีคนที่ไม่ได้ไปจากอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นธง master ได้อยู่อีกงั้นเหรอ แต่รู้สึกเหมือนว่า เขาจะใช้พลังงานเยอะมาก พลังงานเต๋าที่รวมเข้าด้วยกันนี้ สามารถบรรลุได้มากแค่ไหนกันนะ ข้าอยากจะรู้จริงๆ ดาบแห่งเต๋า ย่า การโจมตีของข้าแค่หนึ่งเมกะตันศักดิ์สิทธิ์เองงั้นเหรอ เรื่องจริงเหรอเนี่ย ของพระเดชพระเจ้าอีกฝั่งหนึ่งด้วยซ้ำ
ธงมาสเตอร์ หากข้าดูไม่ผิด ท่านไม่ได้ใช้ความหมายแท้จริงแห่งเต่าใช่ไหม
ใช่ เพราะข้ายังไม่ได้บ่มเพาะความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงใดๆเลย
แม้ว่าพลังแห่งเมกะตันศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มต้นในอีกฝั่งหนึ่ง แต่ธงมาสเตอร์เมื่อครู่ใช้หินสีครามสวรรค์และความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเขา แต่ก็แทบจะไม่สามารถเข้าถึงพลังของสองเมกะตันศักดิ์สิทธิ์ได้เลย ท่านเพิ่งจะข้ามเส้นส่วนที่สี่แต่ท่านสามารถทำได้โดยปราศจากความสามารถศักดิ์สิทธิ์แท้จริงของท่าน หรือสมบัติจากอีกฝั่งหนึ่ง ฮ่า บางทีท่านไม่จำเป็นจะต้องมาที่เมืองมังกรเลย แค่ตรงไปยังยอดเขาไทอี้ก็ได้แล้ว
เอาน่า สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถบรรลุมันได้ ด้วยการใช้เวลามากมายในการรวมเต๋าศักดิ์สิทธิ์
นั่นน่ะเซ่ มีคนโง่ไม่มากที่อยากจะเสียเวลาไปกับการรวมเต๋าศักดิ์สิทธิ์ แค่หยิบสมบัติจากฝั่งอื่นแล้วหลอมรวมเข้าด้วยกัน มันจะทรงพลังยิ่งกว่านี้อีกมาก
จริงหรือ ข้าสงสัยว่าเขาแข็งแกร่งถึง1 ใน 10ของคนแซ่ลั่วผู้นี้หรือเปล่า อย่าไปสนใจพวกเขาเลย เมื่อท่านข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งแล้ว คนพวกนี้ จะไม่มีคุณสมบัติพอที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้ ในเมื่อท่านยังไม่ได้บ่มเพาะความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ข้าจะพาท่านไปเลือกความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงบางอย่างออกมา
เยี่ยมเลย ต้องขอบคุณท่านแล้วธงมาสเตอร์หยิน ค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ด้านนอกของภูเขาไทอี้
เรียกเจ้าหุบเขาของเจ้าออกมา
โปรดบอกข้าน้อยว่า ท่านต้องการอะไร เพื่อที่ข้าน้อยจะได้สามารถส่งข้อความได้ เฮ้ ข้าน้อยจะไปบอกให้เดี๋ยวนี้แหละขอรับ หนึ่งก้านธูปต่อมา
ข้าไม่คิดว่าลอจินหวงจะมาที่นี่ด้วยตนเอง
ข้ามีคำขอเดียวเท่านั้น ข้าต้องการพบคนผู้นั้น
นั่นคือ แบ่งชนชั้น ท่านพ่อ เผ่าหนูหู รู้ตัวตนของลั่วเชิงแล้ว เขาต้องมาแลกเปลี่ยนแน่นอน เมื่อทุกคนรู้กันทั่ว มันจะไม่เป็นผลดีต่อเขาหรือภูเขาไทอี้
ต้องขออภัยมันไม่สะดวกจริงๆที่จะให้บุคคลนั้นปรากฏตัว ตอนนี้ลอจินหวงได้รวบรวมคริสตัลศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เราจะแจ้งเขาในคืนนี้ เพื่อช่วยคนของท่าน
แล้วข้าจะรู้สึกสบายใจได้อย่างไร หากข้าไม่สามารถพบบุคคลที่รับผิดชอบในการทำภารกิจใหญ่เช่นนี้ได้นะฮะ
หากลอจินหวงยืนการที่จะพบ ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะยกเลิกข้อตกลงนี้
ก็ได้ ข้าหวังว่าภูเขาไทอี้จะไม่ทำให้เราผิดหวัง นี่คือกุญแจลับอีกฝั่งหนึ่ง รับไปด้วย
ลอจินหวงโปรดวางใจ
เผ่าหนูหูมีน้ำใจจริงๆ หนูที่ติดอยู่ในน้ำวนจะต้องเป็นลูกชายของจักรพรรดิหนูแน่ๆ พวกเขามีชื่อเสียงจากเสียงที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงฟังยากไปสักหน่อย
ใช่ เขาฉลาดพอที่จะพึ่งพาเราเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หากไม่มีภูเขาไท่อี้ มันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะได้รับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์และกุญแจจำนวนนี้
<laughs> ข้าจะไปส่งให้เขาทันที
เมืองมังกร ตำหนักดาบแห่งความหมายที่แท้จริง ความสามารถศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์หรือเปล่า
ใช่แล้ว ในฐานะเชื้อสายที่ถูกต้องตามกฎหมายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ พระราชวังสวรรค์สูงสุดได้สะสมสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลานับไม่ถ้วน ความสามารถศักดิ์สิทธิ์บนชั้นหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมีความเข้ากันได้สูงกับความหมายที่แท้จริงแห่งเต๋า ท่านสามารถรับมันได้ฟรี และส่งกลับคืนภายใน1 ปี
โอ้ ยืมได้ฟรีด้วย ไม่เป็นไรดีกว่า วิชาดาบที่ชั้นหนึ่งค่อนข้างธรรมดา ไปที่ชั้นสองกันเถอะ
โดยทั่วไปแล้วตำราดาบบนชั้นสองจะมีให้สำหรับธงมาสเตอร์เพื่อฝึกฝน แต่มีค่าเช่า 8,000 คริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต่อเล่มเลยละ
บนชั้นสามมีตำราความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์อยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่า
มีสิ แต่คนธรรมดาไม่สามารถรับตำราความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์บนชั้นที่3ได้หรอกนะ นอกจากลีกมาสเตอร์เพียงไม่กี่คน ธงมาสเตอร์ไม่กล้าไปที่นั่นหรอก
เป็นเพราะราคาสูงงั้นเหรอ
ไม่ใช่แค่ราคาที่สูงอย่างเดียวนะ ตำราดาบบนชั้น3ยังเป็นที่รู้จักกันในนามตำราดาบชั้นสูง และพวกมันต้องการความเข้ากันได้ของความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์ที่เข้มงวดอย่างยิ่ง
มีข้อกำหนดสำหรับความเข้ากันได้ด้วย
ใช่แล้ว ว่ากันว่าข้อกำหนดสำหรับความเข้ากันได้สูงถึง 80 ส่วนหรือ 90 ส่วนเลยละ มีแม้กระทั่งอันที่ต้องการความเข้ากันได้ที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้น ข้าขอแนะนำให้ท่าน เลือกที่ชั้นที่2จะดีกว่านะ
เนื่องจากข้ามีการรู้แจ้งในทันทีและความเข้ากันได้กับความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์ จึงไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน สำหรับราคานี่ คริสตัลศักดิ์สิทธิ์15 ล้านก้อนจากเผ่าหูหนู ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ข้าอยากจะขึ้นไปดูที่ชั้น3
ก็ได้ ข้าจะไปกับท่านด้วย ชั้นที่3เป็นแบบนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าเราได้เข้าสู่ภาพลวงตาแล้ว
ของพวกนี้คงจะเป็นตำราดาบชั้นสูงสินะ
ทำตามรูปแบบใต้ฝ่าเท้าของเจ้า หากเจ้าก้าวข้ามเส้นแม้แต่ก้าวเดียว เจ้าจะถูกระเบิดเป็นชิ้นๆ ด้วยค่ายกลดาบสายฟ้าสังหารนับพัน
ลั่วเฉิง ลืมมันไปซะเถอะนะ ไม่จำเป็นจะต้องรับความเสี่ยงนี้เลย
เราอยู่ตรงนี้แล้วตำราดาบชั้นสูงเต็มไปด้วยความหมายที่แท้จริงแห่งดาบนิรันดร์ มันเป็นโอกาสที่หาได้ยาก
3 ล้าน ข้ากลัวว่ามีเพียง League Master ที่ร่ำรวยที่สุดเท่านั้น ที่จะสามารถจ่ายมันได้
เทคนิครูปแบบดาบจ่ายด้วยคริสตัลศักดิ์สิทธิ์3 ล้านก้อน ข้าไม่เคยคาดหวังว่าจะได้เห็นมันในชีวิตของข้า
เทคนิครูปแบบดาบ ข้าสงสัยว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับตำราดาบเล่มนี้บ้าง
เทคนิครูปแบบดาบเป็นความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์สองอย่างหนึ่งคือความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของสาวกที่สามารถระบุข้อบกพร่องทั้งหมดในโลกได้สองคือความสามารถศักดิ์สิทธิ์ของเทคนิคดาบที่สามารถทำลายข้อบกพร่องใดๆได้ด้วยการโจมตีเป็นครั้งเดียว
ฟังดูดีนะ แต่ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย เจ้ายังต้องพึ่งพาการบ่มเพาะของเจ้าเอง ซึ่งไม่ได้มีความหมายมากนัก
ตำราดาบแห่งการดับสูญ การบ่มเพาะความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถเพิ่มพลังของสมบัติฝั่งอื่นของตนได้สูงสุด โดยมีราคาอยู่ที่ 3,500,000 คริสตัลศักดิ์สิทธิ์
ผู้มีพลังฝั่งอื่นส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้สมบัติฝั่งอื่นของตนได้อย่างเต็มที่ เว้นแต่ว่าสมบัติฝั่งอื่นจะถูกเผา ก็เป็นไปได้ที่จะบีบพลังทั้งหมดของสมบัติออกมาได้ หากท่านสามารถฝึกตำราดาบชั้นสูงได้ ท่านก็น่าจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของท่านเองได้มากกว่า2 เท่า แต่น่าเสียดายที่มันแพงเกินไป
ข้ายังคงฝึกผสานสมบัติฝั่งอื่นอยู่ ดังนั้น ข้าจะฆ่ามันไปก่อน
นี่คือตำราดาบพลังงานเต๋าที่ประสานไม่สมบูรณ์ สร้างโดยจักรพรรดิตะวันออกไทอี้ จักรพรรดิตะวันออกไทอี้ต้องการรวมเต๋าศักดิ์สิทธิ์ 3,000 เต๋าเข้ากับความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของดาบ และสร้างดาบเป็นความจริง แต่เขากลับล้มเหลว อย่างไรก็ตาม สาเหตุของความล้มเหลวก็คือ วิธีการรวมเข้าด้วยกัน มันปิดกั้นไว้ทุกทาง ไม่ใช่ว่ามีข้อผิดพลาดในตำราดาบศักดิ์สิทธิ์ที่รวมเข้าด้วยกัน
ตำราดาบพลังงานเต๋าที่ไม่สมบูรณ์ ต้องใช้พลังของการรวมเต๋า นี่เป็นตำราดาบที่เหมาะกับข้าที่สุดแล้ว